ควรจะสอนหลานชายให้เขาเรียก อวัยวะของตัวเองเนี่ยว่าเจี๊ยวหรือจูดีคะเห็นมีหลายชื่อมากเลยแล้วเวลาเขาปวดฉี่หรือว่าจะฉี่เนี่ยจูของเขามันก็จะโด่
อืม อืมอือฮึ
แล้วทีนี้เนี่ยก็ฉี่จะไม่ค่อยลงโถเลยแบบนี้ปกติไหม
ค่ะ จริงๆอะถามว่าถ้าเกิดว่าเรียกแบบ ให้ทุกคนเข้าใจเลยเนาะเออก็คือจู๋จิ๋มไปเลยอะถ้าผู้ชายนะเออถ้าเป็นของแบบผู้ชายก็เป็นจู๋นะผู้หญิงก็เป็นจิ๋มอะไรอย่างเงี้ยค่ะอวัยวะเพศ
อา ค่ะ
เราสามารถที่จะเรียกจู๋เรียกจิ๋มได้อันนี้มันเป็นคำสุภาพที่ทุกคนสามารถที่เขาเรียกเป็นคำสุภาพอะค่ะเออสามารถที่จะพูดได้นะก็จะ
อาๆค่ะค่ะ
สื่ออะไรอย่างเงี้ยก็พูดได้ว่าจู๋จิ๋มเนาะเพราะว่าเป็นอะไรที่แบบทุกคนรับรู้เหมือนกันหมดตรงกันหมดนะแต่ว่าอย่างบางคำอย่างเงี้ยคือมันก็เป็นบางทีเราก็แบบเลี่ยงที่ไม่อยากจะพูดอย่างเช่นแบบ น้องชายใช่ไหมคะเจี๊ยวอะไรพวกเนี้ยเออมันก็คือถามว่า
อาๆๆ
เออมันก็เข้าใจไหมคือก็เข้าใจแต่อย่างบางคนเขาก็อาจจะไม่ได้เข้าใจแบบ หมายถึงว่าไม่ใช่ว่า100%ของทุกคนจะเข้าใจว่าอันเนี้ยหมายถึงอะไรอะไรเงี้ยค่ะเออมันเป็นเรียกให้ดูแบบว่าเออไม่แบบ เพราะว่าคนเราคิดว่าแบบจู๋จิ๋มมันเป็นคำไม่สุภาพไงแต่จริงๆมันเป็นคำสุภาพเออเพราะฉะนั้นเราควรจะแบบเรียกสอนลูกสอนหลานนี่แหละว่าอันนี้คือจู๋อันนี้คือจิ๋มให้เขาใช้เรียกชัดๆเลยค่ะเพราะว่ามันมีอันเนี้ยเคยได้ยินว่ามันมีการแบบเหมือนแบบ
อา ค่ะค่ะ
เหมือนเป็นคดีความอะเนาะหมายถึงว่าเหมือนเด็กอะถูกแบบละล่วงละเมิดทางเพศเนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยเหมือนว่าพอไปขึ้นศาลอะก็คืออาจจะในเรื่องของคำอะคือเขาไม่ได้แบบบอกว่านี่ว่าคือจู๋นี่คือจิ๋มอะไรพวกนี้ไงแล้วบางทีเนี่ยมันเลยมีผลต่อในเรื่องของคดีหรือศาลอะไรนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อันเนี้ยได้ยินมานะคะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าให้เรียกให้มันแบบ
อ๋อค่ะ อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ชัดๆไปเลยแล้วก็สุภาพนะเออเราไม่ได้บอกให้เขาไปเรียกแบบ
อา
ตืดๆๆอะไรอย่างเงี้ย <chuckles> คำอื่นใช่ไหมเออคำที่สุภาพก็เรียกจู๋ไปเลยได้ค่ะเรียกจู๋เรียกจิ๋มไปได้เลยค่ะอือฮึ
ค่ะค่ะ ต้องสอนยังไงไหมคะคุณหมอเขาบอกว่าพอปวดฉี่ปั๊บเนี่ยมันมักจะแบบว่าไม่ลงโถ
อ๋อเรื่องฉี่ใช่ไหมอืม
ต้องสอนเนาะ
อาๆคือบางทีเขาไม่รู้ไงว่าเอ๊ะมันต้องจับมันจับได้ไหมมันจับแล้วมันแบบว่าแบบหักมุมลงไม่ได้หักแบบ
เออ
90องศานะหมายถึงว่า
<laughs> ค่ะ
ก็เหมือนเราแบบรดน้ำสายยางอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออเราก็แบบหักให้มันลงโถอะไรอย่างเงี้ยได้ใช่ค่ะหรือว่าถ้าเขานั่งฉี่อย่างเงี้ยก็เหมือนอะกดลงอย่างเงี้ยได้ค่ะเหมือนแบบปรับทิศทางอะค่ะเอออันนี้สอนได้สอนได้เด็กๆยิ่งสอนถ้าแบบ
เนาะ
ยังไม่นานสอนง่ายค่ะเออสอนได้เลยค่ะบอกเขาอะไรอย่างเงี้ยเออว่ามันเป็นธรรมชาติแหละแต่ว่าเออเราก็ต้องมีการแบบ
อืม ค่ะ
ควบคุมนะคะทิศทางนะไม่ให้มันแบบเลอะเทอะออกนอกโถอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถบอกได้ค่ะ
อือ
หัวใจให้รู้ ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร